สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Call of Duty Mobile ฮะหนึ่ง วี หนึ่ง DuelMaster สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผม
ใช่ฮะอยู่เราสองคนนะผมบอลบอลบอล
ครับ แล้วผมไมโตะนั่นเองฮะนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการของเราด้วยนะครับ
อืม
วันนี้จะเป็นการแข่งขันแบบไหนครับพี่บอล
หนึ่งหนึ่งเราก็บอกแพ้ตกรอบเลย
อืม แพ้ตกรอบเลยเหรอ
ตกรอบเลยแล้วก็เป็น
ไม่มีโอกาสแก้ตัวเลยเหรอ โอ้
ไม่มี
น่าสน น่าเสียดาย
เสียใจเลย
ครับผม
<laughs>
รวมถึงแมตช์ที่ใช้การแข่งขันทั้งหมดมีสี่แผนที่มีแผนที่อะไรบ้างครับพี่บอลฮะ
มีพายฮะ
อ่า
กูแอก
กู
กูแอกนะ
กู
<laughs> แล้วก็คิงแล้วก็รวมถึงซาลูนด้วยฮะ
ถูกต้องส่วนซาลูนี่เข้าไปนี่ผมสวยเลยนะ
โอ้โหและซาลอน <laughs> คนละซาเลย
อันนั้น วันนี้ฮะทางด้านของ Duel Master สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ map pick นะฮะนี่เลย Saloon King แล้วก็ map สามเนี่ยจะเป็น random นะ
ใช่ฮะนะถ้าอย่างที่เราเข้าใจกัน map แรกก็จะเป็นหนึ่งคนที่เลือกไป
ครับ
map ที่สองก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้เลือกใน map แรกและ map ที่สามถ้าเกิดขึ้นจริงๆก็จะสุ่มแต่ map สี่ map ห้าไม่มีฮะต้องรอในรอบ semi-final แล้วก็รอบ final เลย
ครับผมเพราะ Best of Five เนี่ยมันจะไปแข่งขันกันในรอบ semi-final กับ final นั่นเองนะครับหนึ่งวีหนึ่งแล้วซัดตรงนี้เข้าไปก่อนนะนะดอลฟินนะรูดไปทางด้านซ้ายได้หนึ่งครับได้หนึ่งไปก่อนครับตรงนี้ดูจากข้างบนได้นะใครที่เคยเล่นหนึ่งวีหนึ่งด้วยจะรู้กันดีนะครับได้ห้าตัวเท่ากับได้หนึ่งคะแนน
อืม ใช่ฮะ ระเบิดเช็คมาด้วยฮะดอฟฟินฮะยังอยู่ในตำแหน่งเดิมฮะเห็นอยู่แล้วโอ้โหมุมนี้ดอฟฟินเจ็บกว่าฮะแล้วไม่ได้เถียงสักครั้งเลยฮะ
ครับ ช็อตแรกนี่ดอลฟินก็ทำให้เขาไม่ได้เถียงนะช็อตสองไม่ได้เถียงเหมือนกันกระชากออกมาจากตรงนี้ดอลฟินโดนสองครับนี่ฮะรูต่อครับทางด้านของจอนไม่ได้เหมือนกันคือกลายว่าไม่มีชั้นเชิงอะไรเท่าไหร่ <laughs> คู่นี้อย่าใส่กันอย่างเดียวไม่รู้ว่าจอนนี่หัวโลนหรือเปล่า
ทำไมฮะ
ถ้าหัวโลนนี่ต้องใส่วิกกลายเป็นจอห์นวิกเลยนะ
โอ้โหเดี๋ยวต้องดูช็อตนี้จอห์นวิกหรือเปล่าไม่น่าจะใช่แล้วไม่มีหมามาด้วย
เดือดดาน ครับผมดอลฟินเก็บไปตรงนี้สามต่อสองขึ้นมาครับต้องดูว่าใครจะครบห้าคนอุ้ย
อุ้ยโดนระเบิดฮะ
สามารถใช้อาวุธได้แทบจะหลากหลายอย่างนะจะมีถูกแบนไปบ้างก็เป็นนั่นแหละ
อืม
อี เอ็ม พี System เนี่ยเอาออกนะครับ
ใช่ฮะ
เอ็น เอสี่สิบห้า เนี่ยเอาออกมาเลยแล้วก็ห้ามใช้ Score Streak and Care Package ด้วยนะครับแต่ว่ามันน่าจะยังไม่ถึงขั้นใช้
อืม
Score Streak ขนาดนั้น
ต้องฮะน่าจบก่อนนะฮะโอ้โหห้าก่อนนะครับในเกมแรกตรงนี้
ครับอันนี้คือได้ไปหนึ่ง point แล้วนะทำความเข้าใจเหมือนกันนะครับไอ้โหมดหนึ่งวีหนึ่ง Duel เนี่ยใครได้ห้าก่อนได้หนึ่งคะแนนนี่ถ้าเกิดทางด้านของจอห์นวันเอ็กเนี่ยเขาได้ไปอีกหนึ่งเป็นสองนี่ดอลฟินตกรอบเลย
อืม อืม
รอบสองเป็น submachine gun นะตรงนี้ครับพี่บอลเอาปืนมารอลู่ใส่กันนะดอลฟินลู่ใส่ไปตรงนี้เก็บดอลฟินไปอีกหนึ่ง
โอ้โห ก็ไม่สั้นนะครับเห็นจะดูเป็นหนึ่งหนึ่งก็ตามในเรื่องของสกอร์ที่เกิดขึ้นไวแต่ว่ากว่าจะได้แต้มแต่ละแต่ละแต้มไม่ง่ายเลยนะกลับไปตรงนี้ดอลฟินโดนไปตัวที่สอง
ครับ อืม ดอลฟินไปหนึ่งตัวแล้วจอมันเอ็กกระโดดเข้ามารูดต่อเนื่องไม่กระโดดยิงแบบนั้นไม่ได้เลยครับดอลฟินแกนิ่งกว่านะ
ใช่ครับมุมจังหวะไม่ค่อยดีด้วยแล้วดูฮะดอลฟินครับมัวแต่ไปถือระเบิดฮะ
ดอลฟินอยู่ทางด้านซ้ายฮะชวับชวาไปแล้วรูดตรงนี้เก็บไปอุ๊ย
ยังไม่เจอขึ้นบันไดมาตรงนี้รูดก่อนแต่ว่าไม่โดนนะเปลี่ยนมุมมาตรงนี้ยังไงดีโอ้โหนิดเดียวเท่านั้นเองเป็นดอลฟินที่ได้ไปฮะ
คือปกติ map Saloon เนี่ยในปีที่แล้วที่ผมพากย์เนี่ยเขาจะเล่นกันหลากหลายมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นการแอบหลังรถม้าไม่ว่าจะเป็นการเล่นกระชากกันแต่ว่าคู่นี้ไม่มีเลยครับวิ่งใส่กันอย่างเดียวแล้วโดนระเบิดสวนไปครับตรงนี้
เป็นมุมนี้ดอลฟินเสียแต้มไม่ได้แล้วตำเลเสียเปรียบกว่าด้วยฮะ
อื ม เป็นจอนได้ไปก่อนนะเป็นจอนได้ไปก่อนครับตรงนี้เราไปต่อในแมตช์ถัดไป
อืมเป็นวงการวงการทีวี
นะครับ เออวงการบันเทิงวงการมายานะครับสร้าง
วงการบันเทิง
character หน่อยตรงนี้พี่บอล
โอ้โหมุมนี้เหมือนเดิม ดอลฟินฮะ
ตัวที่สองเนี่ยกลายเป็นดอลฟินเป็นฝ่ายบุกมากกว่าแต่โจนินยึดพื้นที่แล้วมันเป็นพื้นที่สูงตั้งแต่รูดได้ตรงนี้ดอลฟิน
โอ้โห ดอลฟินเลือดยังไม่เต็มเท่าไหร่ แล้วพื้นที่ตรงนี้ โอ้โห
อืม
ยังดีพอจริงๆ เขาเสียเปรียบนะครับ ในตำแหน่งตรงนี้อยู่แล้วอะ
ใช่ครับแต่ว่าโดนระเบิดก็ยังไม่เป็นอะไรโอ้โหแล้วดอลฟินไปฉากแบบนั้นปาระเบิดไปเธอไหมโซนซ้ายก่อนแล้วไปจับปืนช้ากว่าเขา
ดอลฟินเลือดเหลือน้อยกว่า แล้วมุมนี้ อื้อหือ เนี่ยเขาทำได้ดีกว่าเสมอเลยนะ ตัวโจนินเนี่ย ดูภาพแบบนี้บ้าง แล้วดูฮะ โอ้โห พอจับใครคนนั้นตายเสมอฮะ
ครับผม รบกวนทีมงานเป็นกล้องวายเลย
เออ
จับทั้งคู่แล้วดอลฟินเลือดไม่เต็มไปบวกเขาเอ้าเห็นก่อนด้วยโจนินตรงนี้ไม่น่ารอดหรือเปล่าดอลฟินไม่ไหวครับ
นี่ โอ้โห วัดกันแบบ สี่สี่ หนึ่งรอบฮะ แต่ว่าความคมและชัวร์กว่าคือโจนินนั่นเองฮะ ยังไงฮะ
เห็นก่อนอีกแล้วครับตรงนี้แต่ไม่รู้ว่าใครจะได้ยิงโจนินเหมือนเดิมครับซ้ายหน่อยไหมเนี่ย
โอ้โห
ดอลฟินฮะโชว์แล้วครับตรงนี้แล้วกลับมา respawn กันตรงนี้ครับจะซัดต่ออีกหนึ่งนะโอ้โหเกือบตายนะ
โอ้ยโดนแต่ไม่ตาย
ขึ้นมาทางด้านบน high ground เหมือนเดิมแต่โจนินเห็นก่อนอีกแล้วปลายกระบอกปืนโอ้แต่ว่าดอลฟินไวกว่า
หลังครับ เหมือนจะเป็นปืนที่เขาไม่ค่อยดูถนัดเท่าไหร่ด้วยนะครับ
สามห้าไปแล้วครับ
สถานการณ์กดดันมาปาดมาตรงนี้ โอ้โห เดินติดเหลี่ยมตรงนี้มาหน่อยพยายามสวนมา ดอกสามมาขอทักทายแต่ว่าเป็นดอลฟินที่ยังชัวร์กว่า สามต่อสามมาสกอร์ในเกมตรงนี้ คนละสามคิว ปาดมาตรงนี้ โอ้โห แล้วดอลฟินไปพลาดฮะ โอ้โห สะบัดตรงนี้เกือบได้เหมือนกัน ดอกสองมาไหม แต่ว่าเป้าโผล่ไปทางขวามือตัวของโจนิน ยังโดดอยู่ ยังโดดอยู่ แล้วสับมาอีกทีหนึ่ง โอ้โห เสมอสี่สี่ฮะ
ถ้าเป็นจังหวะได้เดินนิ่งๆเนี่ยได้ยืนถือปืนเนี่ยดอลฟินข่มกว่าครับแล้วตรงนี้ไม่ไหวเลยโจนินเข้ารอบไปนะท่านผู้ชม
เอาเห็นแล้วครับ โอ้โห สังหารแชมป์เอเชียได้นะ
ใช่ครับแล้วดอลฟินจริงๆในโหมด sniper ผมว่าเขาเป็นคนที่ถนัด sniper คนหนึ่งเลยนะ
อืม
แต่ไปโดนโจนินแบบนี้ต้องไฮไลท์ชื่อโจนินไว้หนักๆเลยครับสรุปผลในคู่แรกนะครับตอนนั้นโจนินเอาชนะโทดอลฟินไปสองต่อศูนย์เลยนะครับแต่ว่า อี พี นี้ยังไม่จบลงนะยังมีทางด้านของ BDG ต้นซ่า วาย ที เนี่ยรอเจอกับเซามาร์คหรือว่าทางด้านของเรโอนี่อยู่
ใช่ครับ เป็นอีกหนึ่ง pro player ที่อยู่ในวงการของ Call of Duty Mobile ตลอดทุกๆทัวร์นาเมนต์อยู่แล้วอะ
แล้วตอนนี้พี่บอลครับทัวร์นาเมนต์แจ้งเกิดเรามาแล้วคุณโจนินคุณโจนินสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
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 ถามว่ากดดันหรือเปล่าฮะในการเจอกับดอลฟิน
กดดันมากครับ เพราะแบบเขาไปอยู่ระดับเอเชียแล้วระดับโลกแล้วครับ
ครับ
แบบ
อืม
ผมก็แบบ no name
ผมก็แบบ no
แต่ว่าตอนนี้ไม่โนเนมแล้วนะ เพราะว่าคุณสามารถแคปไปลง
อืม
Facebook ได้เลยคุณโจนินว่าคุณชนะดอลฟิน
อ๋อ
เออคุณชนะพี่โลมาคุณแคปอย่าลืมแท็กเขาด้วยนะครับ
คือ โอ้โฮ
โจนินเตรียมตัวมากน้อยแค่ไหนสำหรับทัวร์นาเมนต์หนึ่งวีหนึ่งครั้งนี้ครับ
ก่อนวันจะมาแข่งนี้ผมก็วอร์มสองวันสามวันติดเลยครับ
โอ้โห
อืม
วอร์มไปเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะ
โอ้โฮ
ไม่ได้นอนนะคุณโจนินอ่ะ
เนี่ยเนี่ยจนแข่งเสร็จเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวไปนอนเลยแล้ว
เออเดี๋ยวไปพักอ่าโอเคครับตรงนี้ครับ blue เป็นทางด้านของซาวมาครับ red team เป็นทางด้านของ BDG ต้นซ่า วาย ที อ่ะ
อืม <chuckles>
อ่า map หนึ่ง map สองครับเป็นทางด้านของซาลูนกับกูแอกมาแล้วฮะ
มาแล้วจ้ะ เหมือนจะโดดลงด้วยครับ
แล้วเจอแล้วฮะตัวของต้นซ่าโดนอืมรอเช็คกันอยู่ครับตัวซาวมาร์ ต้นซ่าก็เหมือนเรามาระวังตัวมากขึ้นครับซาวมาร์ฉากขวาได้รูดตรงนี้ไปน่าจะเรียบร้อยหรือเปล่าเหลือเรื่องนิดเดียวขยับซ้ายมาแต่กลายเป็นโดนตัดคืนนะ
โอ้ ไม่รอดแล้วจริงๆครับ แต่ว่าเหลี่ยมตรงนี้เข้าใจครับ เล่นในความกดดัน แล้วดูตรงนี้ต้นซ่ามั่นใจเพิ่มเติมโมเมนตัมเปลี่ยนนะ
อยู่บริเวณโรมาแล้วน่าจะเข้าโรงแรมไหมครับซาวมาร์ไม่เข้าด้วยแกเอาฉากมาตรงนี้เลยแล้วยิงเก็บ
โอ้โฮ ไหวอะ เหมือนจะไปจัดการตัวเองตายนะเมื่อกี้
แล้วเคลียร์ตรงนี้มาซาวมาจะเก็บคิวสแต็กครับตรงนี้ลูดมาเก็บได้ด้วยบีบให้บุกกระโดดลงไปลูดก่อนแต่ว่าสถานการณ์คล้ายๆแบบเดิมไปตรงนี้จะสวนกลับมาได้แต่ว่าเลือดเหลือทางซ้าย
โอ้ โอ้เอาเรื่องนะ
เจอไหม อื
โอ้ สี่สี่ นี่เหมือนคู่ที่แล้วเลยครับ
ม
คู่ ซาวมาร์คปาดมาก่อน รีโหลดหนึ่งแม็กครับ อ้าว แล้วเหลี่ยมนี้ได้เปรียบ
ขวา
โอ้โฮ แล้วเสียดายได้ยิงก่อนด้วยซ้ำไป แต่เป็นต้นซ่าที่ชัวร์กว่าในการเก็บคิวในเกมนี้ไปครับ ห้าต่อสี่ ครับ อืม
แต่ตอนนี้ต้องมาเป็นพิทอลครับหลังจากที่รอบที่แล้วปืนกลที่เสียไปปาระเบิดโซนก่อนครับซอมักแล้วยิงสะบัดเข้าไปตรงนี้
อื้อฮื อ โอ้โฮ เนี่ยฉีกแล้ว
ขวา
ฉีกแล้ว ฉีกหลอก
อื
โอ้โฮ
มแต่ว่าใครได้ยิงก่อนเป็นลางไม่ดีซาวมาขยับตามยิงตาม
โอ้โฮเหลี่ยม
เจอไหม ปึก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 อุ้ยโดนสวนอีกนะครับ
โอ้โฮ แต่ว่าเป็นตัวของซาวมาร์คเนี่ย หามุมหาจังหวะแล้วดูเกิดมายิงหลังเลยครับ
เอ้า รอปาไปบีบให้ออกมาทางขวาซาวมาเคาะหนึ่งละเคาะของเคาะสามแล้ว
โอ้โฮ สะบัด โอ้โฮ สแนปยิงเลยครับ คือตัดอย่างเดียวครับ ตัวของซาวมาร์คแล้วก็
อุ้ยโดนยิงไปก่อนครับตรงนี้ต้นซา
อืม ปืนแกไม่มี
ระเบียงระเบียงอืม
โอ้โฮ นิ่งจัดครับ ซาวมาร์คเหลี่ยมนี้ ยังไงอยู่ โดนพีไฟรอแล้ว โอ้โฮ พยายามกดมา แต่ว่าต้นซ่าแกยิงทะลุเลยครับ
ดีขวาต้นซ่าแล้วลูดไปเรื่อยๆถึงหัวเหมือนกัน
โอ้โฮ แกกดกระสุนลงมาด้วยครับ พยายามเล็งอยู่แต่ว่ายังหาไม่เจอครับ เจอแล้วโอ้โฮ
ย้ายไปอยู่ อุ้ยเกือบตาย <laughs> จังหวะฉากเข้าไปเกือบตายแล้วลูดตรงนี้มาซาวมาเก็บไป
ต่อมาเคลือดเต็ม หนึ่งร้อย แล้ว คิวไป สิบสอง นะครับ
อืมสวนจะสวนแต่ว่าสามาเลือดไม่เต็มมาพี่บอลแล้วเข้ามากดเน้นๆเลย
โอ้นี่ไงครับ โอ้โฮ เหลี่ยม การเล่นไปแบบนี้ เบิร์นเวลากันไปเนี่ย ตัวของซามาก็เป็นผู้ชนะนะครับ
แล้วเรียบร้อย
นั่นไงโอ้โฮ อะไรปักคาหน้าอกเนี่ยครับ
ไปครับตรงนี้โดนมีดปา รอเล่น ขวาซะไหม
โอ้โหเหลี่ยมเยอะครับทุกคนนะ อันนี้บอกตามตรงเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกัน
ครับ ห้อง
นี่ไงเหลี่ยมนี
ทำไมอ่ะทำ
้ถ้าหน้าตรงหน้าต่างมันก็ยังพอมีบาดนี่ไงสะบัดใส่ไปเลย
อืม ขยับเข้ามาอยู่ใกล้กันยิ่งหวั่นไหวห้ามใจอะไรไม่ได้เลยครับสั่งหัวใจไม่ให้เมินเฉยไม่รู้จะทำยังไงต้องซ่ายิงเข้าไปครับผม
โอ้โหมาเป็นรามเลยฮะ
นะพูดไป
ใช่ นี่ไง
ลูดไปฟามาร์คเปลี่ยนมาจะปาเธอไหมแต่ว่าจังหวะไม่ดีครับตรงนี้
โดนชาร์จแล้วครับซ้ายหลังมาแล้วโอ้โหไฟไล่หลังทั้งกระสุนทั้งไฟนี่พอแซวว่าเป็นเยย่าเปลี่ยนนะเป็นต้นซ่าเหมือนเดิม
อืม อืมแล้วตายเหมือนเดิมฮะโดน เธอไม้ไปก่อนครับโซนซ้ายเจอตรงนี้ลูดเก็บฮะ
โอ้โห เหมือนรู้อะฮะเหมือนรู้มุมว่าเขาอยู่มุมนี้ปาทำไมดักก่อนแล้วก็วิ่งออกหรือยังไงเนี่ย
แต่ค่อยไปเลือกกันในราวสองราวสาม
ปืนไม่เหมือนกันเลยนี่ไงหนึ่ง
เปรี้ยง อืมเจ็บนะ ขวาอ
โอ้โหื
มขวาซ้ายหน้าหลังบดมะละกอกล้วยส้มตาย
โอ้โหไม่เจอต้นซ่าหาซาวมาไม่เจอด้วยตอนแรกแล้วโดนธรรมายัดมานัดเดียวเรียบร้อยเลยฮะซาวมาแกดักรออยู่แล้วแล้วได้ยินเสียงใกล้ๆอยู่ไหนจ๊ะบับ ตายก่อนฮะ
เธอไหมขวาอีกแล้วออกอย่างนี้ไงมันเล่นกันเร็วมากครับเร็วนี่หรือว่าซาวมาร์ก
ใช่ฮะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกดดันแกมากเท่าไหร่ฮะเพราะว่ามันเป็นอย่างลูกซองนี้เล่นได้ดีมากครับ
จบแล้วป่ะจบเรียบร้อยครับซาวมาร์กการพัฒนาของโจนินนะฮะคนต่อไปคู่ต่อสู้ต่อไปที่เขาจะเจอกับพี่บอล แล้วก็เป็นซาวมาร์เข้ารอบต่อไปไปท้าปะทะกับโจนินนะ
อืม
หลังจากผ่านทางด้านของดอลฟินมาพี่โลมามาต้องมาเจอกับเรโอนี่ต่อครับเจอกับผู้เล่นทรงคุณค่าถึงสองคนติดติดกัน
ใช่ฮะโอ้แบบนี้มันเลยฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับเออ
เป็นยังไงบ้างฮะบรรยากาศการแข่งขันของ หนึ่งวี หนึ่ง DuelMaster ครับ
โอ้ยตึงพี่เกมตะเกียตึงแบบตึงจัดเลยอะตึงมาก
โอ้ไม่ใช่
ฝากฝากถึงคู่แข่งรอบหน้าหน่อยฝากถึงคู่แข่งรอบหน้าหน่อยคุณโจนิน
อ๋อเดี๋ยวผมก็เบาๆหน่อยแล้วกันนะครับผมเล่นไม่เป็นครับ
นี่ <laughs> มีถ่อมด้วย
<laughs> มีตอบด้วยโอเคขอบคุณเร็วนี้มากเดี๋ยวเจอกันใน
โอ้
อี พี ตอนต่อไปครับผม
ครับ
ครับพี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
และนี่คือจุดเริ่มต้นเท่านั้นของ หนึ่ง วี หนึ่ง DuelMaster สองพันยี่สิบเอ็ด
ไม่ต้องกระซิบหรอกเขารู้กันทั้งประเทศแล้ว
อย่าลืมฮะการแข่งขันของเราครับพี่บอลครับถ่ายทอดวันไหนบ้างกี่โมงอะไรยังไงครับผม
ใช่ฮะ เสาร์อาทิตย์ฮะเปิดจอรอดูได้เลยฮะกับ Call of Duty Mobile หนึ่งทุ่มตรงเจอกันแน่ๆเสาร์อาทิตย์ครับ
งั้นวันนี้ฮะผมไบร์ทโตะครับ
บอลบอลครับ
ก็ต้องลาไปก่อนครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับเกมระดับโลกทัวร์นาเมนต์ระดับโลกกับ Call of Duty Mobile วันเสาร์อาทิตย์หนึ่งทุ่มตรงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ